ครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมา test เสียงส่งงานลูกค้านะครับผมก็เป็นชุด สิบห้า นิ้วนะครับแม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบสอง ก้อนนะครับยี่สิบห้า มิลนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะครับก็เป็นตู้ สาม ชิ้นงานนะครับก่อนอื่นครับผมนะครับขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับผมนะครับขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับอ่าที่เข้ามาสั่งทำนะครับเป็นชุด สิบสองเอ้ยสิบห้า นิ้วนะครับขอโทษนะครับผมนะครับ ในราคา สี่หมื่นสองพัน บาทเลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับก็เป็นราคาที่สูงพอสมควรนะครับแต่ถ้าเทียบกับคุณภาพเสียงนี้นะครับผมว่าคุ้มนะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับ อ่าตู้นี้ก็ลูกค้าได้เลือกโทนสีตู้เป็นสีน้ำเงินล้วนนะครับไอ้สีฟ้าล้วนนะครับต้องขออภัยครับผมนะครับอ่าเป็นแหลมมัจจุราชแปดตัวนะครับ เสียงกลางแปดนิ้วนะครับโครงหล่อไว้ห้าสิบนะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับจำนวนนะครับ แปดดอกนะครับผมนะครับซึ่งใช้แอมทั้งหมดสามตัวนะครับตัวนี้นะครับในชุดนี้นะครับผมตู้เบสมีล้อเลื่อนด้านล่างเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ไม้แท้นะครับตู้เบสนะครับตัวนี้ครับเป็นไม้แท้นะครับผมยี่สิบมิลเลยนะครับ เข้าห้องอัดสองชั้นนะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนสเปคคอนนะครับจะผมจะเป็นชุดเหล็กนะครับผมนะครับเป็นชุดเมียผู้ตัวเหล็กนะครับ เสียงกลางเหล็กนะครับเสียงแหลมจะเป็นแบบธรรมดานะครับเพื่อให้มีความจดจำที่ง่ายขึ้นนะครับผมนะครับ ด้านหลังก็ฝั่งนี้จะเป็นเบสนะครับ อ่าเหมือนกันนะครับผมฝั่งที่ เนี่ยครับฝั่งที่เป็นสีดำสีอันนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับสเปคคอนตัวเมียนะครับเสียงกลางนะครับตัวสีดำนี่จะเป็นเสียงแหลมนะครับผมมีสเปคเอ้ยมีหูกระต่ายอิน นะครับ หูกระต่ายบวกลบนะครับที่ทำให้ลูกค้าไว้พ่วงต่อกับแบตเตอรี่เสริมได้นะครับ โอเคนะครับในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็ใช้แบตเตอรี่เปิดฟังได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องเปิดแรงนะครับเปิดพอดีพอดีนะครับในกรณีที่เราเปิดแบตแบบไม่ต้อง สตาร์ทรถหรือชาร์จนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับผมนะครับ ด้านหลังของตู้ก็ตัวนี้จะเป็นแจ็คไฟสีนะครับ เป็นแจ็คดอกบัวนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับสามารถต่อพ่วงได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับผมนะครับเป็นแจ็คไฟสีนะครับ ก็ทำมือเดียวนะครับก็แน่นพอสมควรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ปรับไฟ step นะครับ ในส่วนของตัวแอมนะครับผมนะครับ อ่ะนะครับคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีพวกขาปลาอะไรอีกมากมายนะครับ ด้านหน้าก็จะมี pre นะครับ เจ็ด band ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม class A นะครับตัวนี้นะครับ pre ตัวนี้นะครับก็จะมี pre คาราโอเกะหนึ่งตัวนะครับ วัดโวลต์เครื่องเล่นบลูทูธนะครับแจ็ค input นะครับก็คือแจ็คสัญญาณเข้านั่นเองนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผม สวิตช์ปิดเปิดสองตัวนะครับ อ่ะมาดูขั้นตอนแรกนะครับในการเปิดนะครับ เสียบปลั๊กไฟกันเลยนะครับผมนะครับ นะครับ ข้อแนะนำนะครับในชุดนี้นะครับผมนะครับ ข้อแนะนำนะครับ อยากให้นะครับลูกค้านะครับที่ไม่ว่าท่านใดก็ก็ได้นะครับ ท่านใดบุคคลใดก็ได้นะครับ ที่สั่งชุดของผมไปครับ ที่มี capa Maxwell นะครับ อยากแนะนำให้ลูกค้านะครับ ในการเสียบปลั๊กครั้งแรกนะครับ ผม ซึ่งมันจะมี switching กับ capa Maxwell หรือ capa อื่นที่ประจุไฟที่ค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ ก็คือ ให้เราเสียบปลั๊กนะครับ เสียบครั้งแรกนะครับ เสียบลง แล้วก็ถอดนะครับ เสียบ แล้วก็ถอดนะครับผมนะครับ อันนี้คือเนาะแล้วก็เสียบค้างไปเลยนะครับ ผมนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ ในกรณีนี้นะครับผมนะครับ เพื่อที่จะให้ไฟระบบ switching นะครับจ่ายกระแสเข้ากับ พวก capa อะไรต่างๆนะครับ ให้ ได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ค่อยเสียบนะครับ จะได้ไม่แพ้ switching ระยะยาวนะครับ โอเคครับผมนะครับพัดลมสามตัวนะครับ ในชุดนี้นะครับผมนะครับด้านข้างสองนะครับ อีกด้านข้างนี่ก็เป็นตัวเดียวนะครับ มี power sub นะครับหนึ่งตัว power class D โมกลางหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เอ บี ขับเสียงแหลมหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ power สามตัวรวมแล้วนะครับ โอเคครับผมขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวเรามาฟัง test เสียงกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับในราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ มาฟังกันเลยครับ ครับผมนะครับ ก็มาชมคุณภาพเสียงนะครับ ผมกับชุด สิบห้า นิ้วชุดนี้กันเลยครับผมนะครับ มาชมกันเลยครับ
ผู้ใดที่ยังโสดโยกมาเด้อ
ปล่อยฝ่ายมาเองได้มือเนี่ย
เนี่ย เฮ้ย
หัวหน้าจ่ายค่าโตให้อยู่
อ่า
<laughs> อันผู้สาวครับคือเป็นตาหักเธอครับ
จ้า จ้า
อันมันอยู่ใส่น้องครับขอที่สิทธิ์เต็มบ่ครับมีแฟนละเป็นละครับอายุเท่าใดละครับขอนั่งนำหน่อยเด้อครับขอนั่งไกลๆเด้อครับโอ้ย
อีหยัง
งาม
โอ้ย
กล้องงาม อันผู้สาวครับผมบอกมีแฟนนะครับอยากมักมักในนะครับมารอรอใจนะครับรับรองบ่ผิดหวังครับลองมากันได้เด้อครับมามักกับผมนะครับมามักกับผมเด้อครับโอ้ย
เอ๊ะ จ้า จ้า อย่า อีหยังอีกล่ะ
สะออน
อ๋อ
ผู้สาวมาได้จะถึงไงทั้งแก้มมีแต่ออกกันแง้มและเชิงแก้มทั้งตาตาเจ้ากันยังนะเอิงเจ้ากันยังนะตาเจ้ากันยังตาเป็นแนวยังไงดูดีไปเบิร์ดผิวพันของเจ้าละขาวแก้มมาเตือนมักแล้วคนงามและมักเจ้าไปเบิร์ด ทุกซอกทุกมุมโอ้ย
อีหยังล่ะเท่า
อยากมุมลึก
โอ้ย เอ๊ะ
อันผู้สาวครับขอมือสีในหมอครับอยากโทรไปเล่นน้ำครับมือแรงวางบอลน้องครับอยากส่งไปเที่ยวผับดอกครับมือเศร้าจะกลับน้องครับตกลงมากันน้องครับมักละมักเลยเด้
จ้า ได้จ้า ได้เยอะ
ครับ โอ้ย
อีหยังอีกล่ะปะเนี่ย
มักอีหลีได้เนี่ยพอใจบ่
โอเค หัวใจโยก
สุดยอดครับผมคุณภาพเสียงนี้นะครับ รับประกันนะครับผมถูกใจแน่นอนนะครับ
มักมักแท้
มักแล้วมักเลยเนี่ยไอ้เนี่ย มักก็จังแม่ โอเคจ้ะ
ย้อนไปผู้สาวย้อนไว้
เนี่ย
ตาตาเจ้า
ครับผมเมื่อกี้ก็โฆษณาเข้านะครับ ก็ต้องหยุดเพลงกระทันหันนะครับผมนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ
เจ้าละเขาแก้ว
โอเคครับผม
มักเจ้าไป
นะครับอ่าสำหรับท่านใดสนใจครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมจะเป็นชุดราคาไหนก็คุยกันก่อนได้นะครับผมนะครับ ไม่ทำไม่เป็นไรนะครับ คุยกันก่อนได้ครับผมโอเคครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ผมมาดูระบบไฟแสงสีครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่สว่างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันยังไม่มืดนะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบว่าสวัสดีครับ